เป็นศิลปะการแสดงที่อุษาคเนย์รับมาจากอินเดียและถูกทำให้กลายเป็นท้องถิ่นในที่สุดก่อนถูกใช้เป็นเครื่องมือในการนิยามอัตลักษณ์ของชาติในยุคสร้างชาติล่าสุดมีวิวาทะว่าด้วยโขนควรเป็นของกัมพูชาหรือไทยใครมีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 19:30 น.ถึง 20 น.วันนี้คำถามที่อยากจะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับรายการของเรา คือคำถามที่บอกว่า คุณผู้ชมคิดว่าไทยหรือกัมพูชา ใครจะมีความเหมาะสมในการนำโขนไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกมากกว่ากัน คำถามยาวนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมติด #InHerView แสดงความคิดเห็นมาทาง Facebook ของ Voice TV ในทุกๆช่องทางของโซเชียลมีเดียแล้วก็ในแฟนเพจของรายการได้เลย มีความรู้สึกเหมือนจะต้องมาทำข้อสอบสังคมศึกษากับรายการนี้กันทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชม เริ่มอย่างนี้ ตอนนี้คนก็พูดถึงข่าวนี้กันทุกวัน แต่แขกจะพาไปดูต้นตอของ ข้อถกเถียงนี้นิดนึงนะคะ ต้นตอมาอยู่ที่การโพสต์ของคนกัมพูชาในโซเชียลมีเดียนะคะ คือหลังจากที่มีข่าวว่าไทยกระทรวงวัฒนธรรมของไทยจะขอขึ้นบัญชีโขนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกับยูเนสโกก็มีคนกัมพูชาคนหนึ่งนะคะโพสต์ว่าละครโขนหรือระบำหน้ากากเป็นของราชอาณาจักรกัมพูชา 100% มันคือมรดกจากบรรพชนชาวคแมร์จากยุคที่สยามยังไม่เกิดด้วยซ้ำเก่าแก่ยิ่งกว่าประเทศที่เรียกตัวเองว่าไทยเขาก็เขียนขึ้นต้นมาอย่างนี้แล้วก็มีรายละเอียดอีกนะคะแล้วก็บอกว่า โปรดแสดงความรับผิดชอบและทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งเราจะไม่ยอมยุติข้อเรียกร้องนี้จนกว่าจะได้รับความยุติธรรมด้วยการยอมรับว่าโขนหรือระบำหน้ากากเป็นของคแมร์หรือกัมพูชานั่นเองทีนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะค่ะก่อนที่เราจะไปดูข้อถกเถียงเรื่องมรดกโลกนะคะมาดูที่มากันนิดนึงแม้ว่าหลายรายการจะพูดหลายช่องจะพูดไปแล้วก็ตามแต่แขกอยากสรุปจากข้อเขียนของคุณสุจิตวงศ์เทศ ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมคุณสุจิตนะคะพูดว่าโขนเป็นการละเล่นในเรื่องรามายณะในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาพราหมณ์ จากหลักฐานเท่าที่พบนะคะแรกมีเก่าที่สุดขณะนี้พบที่ไหนก่อนพบในราชสำนักขอมกัมพูชาที่โตนเลสาบเมืองเสียมเรียบนั่นก็คือพบที่ทะเลสาบเมืองเสียมเรียบเพราะฉะนั้นตามหลักฐานเท่าที่มีอยู่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในอุษาคเนย์เนี่ยต้นตอกำเนิดของโขนเนี่ยเขามาจากกัมพูชาจริงๆ โขนนะคะมาแยกเป็นส่วนๆดูในตัวโขนมีอะไรบ้างถ้าเป็นเนื้อเรื่องนะคะและเสื้อผ้ารับมาจากไหนเรารับมาจากอินเดียหมายถึงกัมพูชารับมาจากอินเดียนะคะคำว่าโขนมาจากไหน ละครโขนในภาษาเขมรภาษากัมพูชาเขาก็ใช้คำนี้คำว่าโขนนะคะเป็นต้นกำเนิดมาจากตระกูลภาษามลายูชวา ในภาษาบาลีก็มีคำว่าเลกองในภาษาชวาก็มีคำว่าละครและคำว่าละครก็มาเป็นคำว่าโขน ราชสำนักละโวอโยธยานะคะไปรับเอาการละเล่นนี้นะคะนาฏศิลป์นี้มาจากกัมพูชา อยุธยาก็รับโขนมาจากอาณาจักรละโวอีกทีหนึ่งแล้วค่อยๆวิวัฒนาการมาถึงเราทุกวันนี้ส่วนระบำหน้ากากนะคะคือการใส่หัวโขนการมีมาสก์มีหน้ากากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในทุกวัฒนธรรมขึ้นอยู่ว่าจะใส่หน้ากากแบบไหนเท่านั้นเองดนตรีที่อยู่ในโขนเป็นดนตรีพื้นเมืองในอุษาคเนย์อยู่มา 3,000 ปีแล้วล่ะ การพากย์โขนมีการพากย์2แบบคือพากย์เป็นร่ายร่ายนี่ก็เป็นขนบพื้นเมืองของอุษาคเนย์นั่นก็คืออุษาคเนย์ก็ทั้งหมดนะคะลาวเขมรกับเนี่ยทั้งหมดเลย นอกจากร่ายแล้วมีกาบที่ใช้ในโขนกาบเนี่ยเป็นฉันทลักษณ์ที่มาจากกัมพูชาเพราะฉะนั้นถ้าดูองค์ประกอบของโขนทั้งหมดคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เราต้องชัดเจนก็คือว่า เริ่มจากราชสำนักกัมพูชาก่อนแน่นอนแต่ว่าองค์ประกอบของโขนต่างๆนะคะก็เป็น ภาคผนวกของวัฒนธรรมอุษาคเนย์ทั้งหมดนั่นเองแล้วแต่ละชนชาตินะคะก็ไปปรับโขนคือทำให้มันเป็นโขนแบบไทยโขนแบบลาวโขนกัมพูชาก็มีวิวัฒนาการกันไปจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อถกเถียงเรื่องโขนที่นี่กลับมานะคะกลับมาเรื่องการขึ้นทะเบียนนี่เราจบเรื่องวงศาคณาญาติของโขนไปแล้วนะคะกลับมาเรื่องลงทะเบียนการลงทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยเขาไม่ได้มานับญาติแบบนี้นะคะเขาดูอะไรนี่มาดูแถลงการของรัฐบาลกัมพูชาก่อนรัฐบาลกัมพูชาแถลงอย่างนี้ค่ะบอกว่าในนามเป็นรัฐสมาชิกขององค์กรยูเนสโก กัมพูชาได้ให้สัตยาบันเป็นรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการปกป้องมรดกวัฒนธรรมอรูปคือวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ intangible เนี่ยนะคะซึ่งได้อนุญาตให้กัมพูชาได้ลงทะเบียนนาฏศิลป์เขมรหรือระบำพระราชทรัพย์เขมรในบัญชีมรดกวัฒนธรรมอรูปของมนุษยชาติเมื่อปี 2546 ต่อมากัมพูชาจดทะเบียนอะไรอีกนะคะจดทะเบียนมรดกอรูปที่มีความสำคัญเช่นหนังใหญ่โขนกระจับปียาวการทอผ้าไหมแล้วกำลังจะเตรียมยื่นองค์กรยูเนสโกนะคะปรากฏว่าหนังใหญ่ได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมอรูปเมื่อปี 48 การชักกระเยอะนะคะก็ได้ลงทะเบียนเป็นมรดกของวัฒนธรรมอรูปหรือ intangible นี้แล้วเมื่อปี 2558 ทีนี้ กระทรวงนะคะยังจะเอากระจับปี่ยาวไปที่องค์กรยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังจัดการศึกษา เอกสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเพลงอารักษ์และโขนเพื่อเสนอขอลงทะเบียนเป็น มรดกโลกวัฒนธรรมอรูปในปีข้างหน้านี้ รัฐบาลกัมพูชายังพูดอีกว่านะคะ สำหรับกิจการลงทะเบียนมรดกโลกจะต้องทำอะไรต้องปฏิบัติไปตามกฎหมายและนิติวิธีสำคัญที่องค์กรยูเนสโกกำหนดให้สำหรับทุกชนชาติและทุกประเทศทั่วโลกนะคะมิใช่ทำขึ้นไปตามประกาศการคิดเห็นหรือตามอารมณ์ของผู้ใดผู้หนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งขอเรียนว่าคณะทำงานที่เชี่ยวชาญของกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะได้กำลังพยายามดำเนินการทุกวิถีทางตามที่ทำได้โดยมีความประสงค์เพื่อปกป้องผลประโยชน์ร่วมของประเทศนี่เป็นแถลงการของรัฐบาลกัมพูชา หลักใหญ่ใจความมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมหลักใหญ่ใจความคือรัฐบาลกัมพูชาเขากำลังจะบอกว่า ไอ้การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นตามอารมณ์ได้ไม่ใช่นึกอยากจะไปขึ้นอะไรก็ขึ้นอันดับแรกคือคุณต้องไปให้สัตยาบันเป็นรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการปกป้องมรดกวัฒนธรรมอรูปนี้ก่อนนะคะนี่ประเทศไทยล่ะประเทศไทยได้เป็นรัฐภาคีแล้วหรือยังนะคะคุณวีระ โรจน์พจนรัตน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของเราก็บอกว่าในส่วนของประเทศไทยขอชี้แจงว่า ขณะนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกซึ่งอยู่ในระหว่างที่กระทรวงต่างประเทศขอเข้าภาคีอนุสัญญาเพราะฉะนั้นถ้าเราดูกฎเกณฑ์นี้นะคะซึ่ง เป็นหลักกฎหมายและนิติวิธีเนี่ยพูดง่ายๆว่าไม่ต้องมาเถียงกันหรอกค่ะว่าใครเป็นเจ้าของโขนหรือใครไม่เป็นเจ้าของโขนเพราะโขนเนี่ยยังไงมันก็เป็นวัฒนธรรมร่วมของอุษาคเนย์แล้วทั้งอุษาคเนย์เนี่ยยังไงยังไงก็ไปรับมาจากอินเดียอีกทีหนึ่งอยู่แล้วแต่เรื่องการจะขึ้นไม่ได้หรือขึ้นได้มันขึ้นอยู่ว่าหลักนิติวิธี ทำได้ไหมถ้าประเทศไทยยังไม่ได้ไปลงสัตยาบันเป็นรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการปกป้องวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นี้เราก็ยังจะไปขึ้นทะเบียนกับเขาไม่ได้ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วทางรัฐบาลกัมพูชาก็น่าจะทราบดีนะคะแต่แขกชอบคำตอบนะคะของคุณวีระรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของเราตอบดีมากคุณผู้ชมและแขกว่าเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์นั่นคือบอกว่า ตนคิดว่าแม้กัมพูชาจะเสนอโขนซึ่งอาจมีความคล้ายคลึงกับไทยแต่ก็เป็นแบบฉบับของเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะ แล้วหลายประเทศที่นำเสนอมรดกทางวัฒนธรรมรูปแบบเหมือนกันแต่คนละช่วงเวลาเช่นกิมจินะคะก็มีการขึ้นทะเบียนทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้เป็นมรดกโลก มรดกทางวัฒนธรรมที่ขึ้นทะเบียนร่วมกัน2ประเทศลีลาจังหวะแทงโก้ก็มีทั้งประเทศอาร์เจนตินาและอุรุกวัยเพราะฉะนั้น คุณวีระก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะไปขึ้นทะเบียนโขนนะคะเป็นมรดกโลกก็ควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีประเทศไทยก็ควรจะแสดงความยินดีด้วยซ้ำไปและไข่ก็รู้สึกว่าการแสดงความคิดเห็นแบบนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ดีถ้ากัมพูชาไปยื่นนะคะยื่นแล้วมันจะเป็นอะไรคะคุณผู้ชมเมื่อยื่นให้กับยูเนสโกเป็นมรดกโลก คำว่ามรดกโลกมันก็บอกตัวของมันเองอยู่แล้วมันก็เป็นมรดกของทุกคนในโลกนี้คือคำว่ามรดกโลกเนี่ยแปลว่า ไม่ต้องมีใครไปเคลมว่าใครเป็นเจ้าของอะไรไงวัฒนธรรมต่างๆนานาที่เกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ เขาก็ให้ชื่อว่าเป็นมรดกโลกอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นมรดกกัมพูชาเขาไม่ได้บอกว่าเป็นมรดกไทยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นมรดกอินเดียเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเกิดทุกคนจะมาแย่งเดี๋ยวอินเดียนะคะถ้าอินเดียเข้ามาแล้วบอกว่าหยุดหยุดทุกคนหยุดเลยทั้งหมดเนี่ยมาจากอินเดียหมดไม่ต้องเถียงกันเพราะฉะนั้นไม่มันพ้นนะคะพ้นยุคของการดึงเอาความเป็นชาตินิยมมาเล่นการเมืองภายในประเทศแล้วนะคะแล้วสิ่งที่ยูเนสโก ทำให้มีขึ้นทะเบียนเนี่ยแล้วก็เรียกมันว่ามรดกโลกมันก็ควรจะจบแค่นี้ว่า จริงเนาะเราเกิดมาในมนุษย์เนี่ยวัฒนธรรมต่างๆที่วิวัฒนาการมา 2,000 ปี 3,000 ปีสุดท้ายมันก็เป็นของมนุษย์ทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่แขกอยากจะตั้งข้อสังเกตว่าเวลาที่เรามาเดือดร้อนฟูมฟายว่าเป็นของเราไม่ใช่ของเขาเป็นของเขาไม่ใช่ของเรานี่ของฉันเธออย่ามาแย่งฉันไปอย่างกรณีโขนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถามจริงๆว่าคนที่เดือดร้อนเรื่องโขนเนี่ยเคยดูโขนไหมดูปีละกี่หน เคยสนใจอยากจะไปดูเขาฝึกโขนไหมเคยรู้ไหมว่าตอนนี้มีใครฝึกโขนเล่นโขนอยู่บ้างเขาฝึกไปยังไงเขามีการโมดิฟายโขนไปยังไงเขามีความพยายามจะทำให้โขนมันร่วมสมัยไปยังไงเรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้เรายังไม่เคยสนใจเราไม่เคยนั่งอยู่วันไหนแล้วรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้อยากดูโขนจังเลยคือถ้าเรายังไม่รู้สึกว่ามีโขนอยู่ในชีวิตของเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเคลมว่าเราจะเป็นเจ้าของมันไว้ทำไมนะคะ ช่วงหน้าค่ะแขกจะชวนคุยนะคะกับนักประวัติศาสตร์อาจารย์พิพัฒน์กระแจจานจากภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวจะมาถามอาจารย์นะคะว่าเราควรมองเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ไทยแอร์เอเชีย สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุด 7 ปีซ้อน
กลับมาพบกับรายการ In Her View ในช่วง In Your Voice ค่ะ อาจารย์พิพัฒน์กระแจจันทร์จากภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ อาจารย์พิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์มีความเห็นยังไงต่อวิวาทะดราม่าเรื่องโขนระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้คะ
โดย คำถามกว้างๆแต่ว่าก็โดยทัศนะผมว่า ปัญหาตอนนี้ทุกคนกำลังหลงประเด็นอยู่
ยังไงคะอาจารย์ค่ะ
ทั้งฝ่ายไทยเองและก็กัมพูชา
ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของการจดทะเบียนหรือไอ้แนวคิดเรื่องไอ้ วัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยนะครับหรือว่า intangible cultural heritage เนี่ยก็คือว่าเขามองว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลื่อนไหลได้ข้ามพรมแดนได้สามารถอยู่กันคนละซีกโลกเลยก็ยังได้เลยก็ยังสามารถที่จะจดทะเบียนได้อะไรเงี้ยนะครับคราวนี้คือว่าตอนนี้ทุกคนกลับไปมองในประเด็นที่ว่าพยายามจะหาว่าใครเป็นต้นกำเนิด
ค่ะ
ของวัฒนธรรมโขน
ค่ะ
แล้วว่าใครเป็นผู้ที่แบบว่าเหมือนกับเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง
ค่ะ
ทั้งๆจริงๆแล้วโดย concept ของตัว วัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะมองว่ามันเป็นของแท้หรือไม่เป็นของแท้แต่เขามองว่า คนที่ใช้วัฒนธรรมนั้นอยู่เนี่ยมีการใช้วัฒนธรรมอย่างไรมีการสืบทอดวัฒนธรรมอย่างไรบ้างแล้ววัฒนธรรมนั้นเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่เสี่ยงต่อการที่มันอาจจะสูญหายไปไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจดทะเบียนก็คือเป็นกระบวนการหนึ่งในการปกป้องวัฒนธรรมตัวนั้นครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์มันเหมือนกับอาจารย์บอกว่ามันมีความเหลื่อมกันของยุคสมัยอยู่ระหว่างวิธีคิดของยูเนสโกกับวิธีคิดของพวกเราที่พยายามจะหาเจ้าของวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งนั่นก็คือพวกเรายังอยู่ในยุคที่อยากจะคงรูปวัฒนธรรมแล้วควานหา authenticity หรือความจริงแท้อะไรของมัน ในขณะที่ยูเนสโกเนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น
ใช่ใช่ครับ
intangible นะคะเลื่อนไหล ก้าวข้ามพรมแดนก้าวข้ามกาลเวลาย้ายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นความคิดหลังสมัยใหม่มากๆแต่ไอ้ความคิดหาความจริงแท้เนี่ยมันยังเป็นความคิดแบบสมัยใหม่ในยุคที่เราสร้างชาติกันอยู่
คือผมว่ามันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆที่เนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างเคยชินกับวัฒนธรรมที่จับต้องได้โดยเฉพาะโบราณสถานซึ่งมันเป็นของอยู่ติดที่
อืมค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิด concept ใหม่ในเรื่องของวัฒนธรรมที่มันจับต้องไม่ได้ซึ่งมันลื่นไหลมากเลย
ค่ะ
มันเลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะจะเป็นเจ้าของจะเคลมมันยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องจดทะเบียนมันชาติเดียวเท่านั้นแหละแล้วเราก็จะแสดงความเป็นเจ้าของมัน
ค่ะ
แต่ว่า ปัญหาเนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากอีกอย่างหนึ่งด้วยครับก็คือว่ามันเกิดขึ้นจากความคิดในเรื่องของชาตินิยม
ค่ะ
คือ เดิมเนี่ยสมัยก่อนหน้านั้นเนี่ยวัฒนธรรมหลายๆอย่างเนี่ยมันแชร์ร่วมกัน มันข้ามเส้นพรมแดนเพราะว่าไอ้เส้นพรมแดนเนี่ยมันมาเกิดขึ้นทีหลังคราวนี้พอมันเกิดกระบวนการชาตินิยมเนี่ยชาตินิยมมันต้องการสร้างอัตลักษณ์ของชาติ มันก็เลยเริ่มเกิดการนิยามว่าวัฒนธรรมอะไรบ้างล่ะที่มันเป็นของของเราอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไทยเองกัมพูชาเองก็นิยามแบบบอกว่าโขนสิคือวัฒนธรรมของเรา
ค่ะ
คราวนี้มันก็นำมาสู่ปัญหาในปัจจุบันเนี่ยแหละครับก็คือว่ามันกลายเป็นว่าเรามาแข่งกันว่าใครเป็นเจ้าของของมันอย่างแท้จริงอย่างเงี้ยนะครับ
แต่อาจารย์คะดูเหมือนว่าการแข่งกันว่าใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกประเทศที่เข้าไปจดทะเบียนวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นี้รวมทั้งยูเนสโกเองก็คงไม่ได้คิดเรื่องความเป็นชาตินิยมถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว
ผมคิดว่า
ค่ะค่ะ
ครับผมคิดว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่าไทยกับ กัมพูชาเองเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์บาดแผล หรือมันมีประวัติศาสตร์ชาตินิยม
อืม
ที่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างแข่งกันต่างข่มกันซึ่งกันและกันคือมันมีกรณีหนึ่งครับที่จริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องชาตินิยมเนี่ยกัมพูชาเองเนี่ยก็มีแนวโน้มในการที่จะจดทะเบียนในเรื่องวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับชาติอื่นเหมือนกันตัวอย่างเช่น เมื่อปี 2015 เนี่ย กัมพูชาเนี่ยก็จด ทะเบียน วัฒนธรรมหรือประเพณีนะครับในการชักเย่อเนี่ยกับเวียดนามเกาหลีใต้และก็ฟิลิปปินส์แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมซึ่งมันดูพื้นๆมากเลยนะมันก็คงไม่ได้พื้นแล้วนะครับแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมแบบธรรมดาเนี่ยก็คือจริงๆมันก็มีอะไรที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือมันสามารถจดร่วมกันได้โดยที่มันไม่มีปัญหาครับ
ปรากฏว่าเรื่องชักเกยอร์เนี่ยเขาไปจดร่วมกับประเทศอื่นได้หมดเลยแต่พอมาเป็นโขนเนี่ยเขาไม่อยากจะมาจดร่วมกับไทยอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
ใช่แล้วมันเรื่องตลกไงคือไทยเองเราก็มีประเพณีชักเย่อถูกไหมครับ
ค่ะ เอ๊ะแล้วเราไม่เห็นอยากไปแย่งชักเกยอร์กลับมาเป็นของเราเลยอาจารย์เขาจดไปเรียบร้อยแล้วด้วยเนี่ย
ผมคิดว่าเราไม่ได้เคลมเป็นเคลมการชักเย่อเนี่ยเป็นวัฒนธรรมระดับชาติ
ค่ะ
และที่สำคัญด้วยเนี่ยผมว่าเราไม่ได้มองความหมายระดับลึกของประเพณีชักเย่อเนี่ยอย่าง กัมพูชาเนี่ยเขามองประเพณีเนี่ยนะครับไปเชื่อมโยงกับการชักนาคดึกดำบรรพ์หรือการกวนเกษียรสมุทร
ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโขนเนี่ยแหละครับ
อืม เขาจริงๆแล้วเขาทำมาเป็นลำดับด้วยนะคะอาจารย์เพราะว่าเขาจดจับกระจับปี่ยาวด้วย แล้วก็จด
ใช่ครับ
ชักเกยอร์แล้วซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสายที่เขาจดเนี่ยมันก็มาเกี่ยวข้องกับโขนในท้ายที่สุดแต่ของเราเนี่ยเรานอกจากโขนแล้วเราก็ไม่ได้สนใจชักเกยอร์ไม่ได้สนใจอะไรเลยเราแทบจะไม่รู้แล้วนะว่าชักเกยอร์เนี่ยเขาทำกันยังไงค่ะอาจารย์
แล้ว คือมันเป็นการจดแบบโดดๆแล้ว
ค่ะ
ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า ในอนาคตเนี่ยสมมติว่าถ้าเราหรือไทยเนี่ยจดได้จริงนะครับคือโดยกระบวนการของการที่เราจะจดทะเบียนเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบที่มันพ่วงไปอีกเช่นก็คือว่าพอเราจดปุ๊บมันจะต้องมีเรื่องของการรักษาการศึกษา
ค่ะ
การปฏิบัติสืบทอดการถ่ายทอดการเผยแพร่ความรู้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการแบบนี้มันจะไม่ค่อยเกิดฮะ
อืม
แล้วเราก็จะพยายามสตาร์ฟไอ้ตัวประเพณีแบบนี้ให้มันคงที่ซึ่งอันนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะว่ามันก็จะขัดแย้ง
ค่ะ
ในตัวเองกับไอ้ตัว concept ของวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้คือมันเป็นสิ่งที่มันลื่นไหลมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างเงี้ยนะครับ
ยังไม่นับว่าเราก็ยังไม่ได้เข้าลงสัตยาบันเป็นอนุภาคีกับเขาด้วยนะคะจะเป็นภาคีกับเขาเป็นรัฐภาคีกับเขาด้วยนะคะอาจารย์ซึ่งการไม่ได้เป็นรัฐภาคีเนี่ยเราไม่สามารถไปขอจดได้หรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ใช่ครับมันเป็นส่วนหนึ่งฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่า
ค่ะ
ในปลายทางที่สุดแล้วเราต้องการอะไรในการที่จะจดอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะทีนี้สมมุติว่าถ้าเรา ไม่มีปัญหาเรื่องเป็นรัฐภาคีไม่ได้เป็นเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่า สมมติว่าเราไม่ได้จดโขน มีอะไรในวัฒนธรรมไทยที่เป็นวัฒนธรรมจับต้องไม่ได้ที่อาจารย์เห็นว่าคนไทยไม่ให้ทำไมคนไทยไม่คิดจะหยิบสิ่งนี้ไปจดทะเบียนล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหผมว่า คืออย่างนี้ผมว่ามันมีวัฒนธรรมอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันแบ่งง่ายๆวัฒนธรรมหลวงวัฒนธรรมราษฎร์ก่อนจริงๆวัฒนธรรมราษฎร์เนี่ยมีจำนวนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นว่า ในภาคใต้อย่างเงี้ยก็มีพิธีชิงเปรตอย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งจริงอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะจดได้พิธี
อืม ค่ะ
การจุดบั้งไฟจริงๆก็จดได้แต่มันก็น่าสังเกตเงี้ยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราพูดถึงประเพณีหรือวัฒนธรรมที่ควรจะจดเนี่ยหรือยกมันก็มักจะไปเกี่ยวข้องกับประเพณีระดับชาติเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าบางทีเรายังมองวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยค่อนข้างแคบจนเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะ คือเรายังมองเห็นแต่วัฒนธรรมที่เป็น high culture เราไม่ได้เห็นวัฒนธรรมที่เป็นของมวลชนสักเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างเกาหลีเขาก็ไปจดกิมจิซึ่งมีทุกบ้านทุกบ้านมีไหกิมจิแล้วทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมเขาต้องไปจดแต่เรายังนึกไม่ออกว่าเฮ้ยเราจะจดอะไรการหุงข้าวแบบเช็ดน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าของไทยนึกไม่ออกเลยค่ะ จุดนี้ก็น่าคิดค่ะ
คือผมว่าเราไปติดอยู่ที่ปัญหาเนี่ยแหละครับว่าเราคิดถึงอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทยแล้วเรามักถึงนึกถึงไอ้สิ่งที่เป็น
ค่ะ
high culture หรือว่าทำของชนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือปัญหาของบ้านเราครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์พิพัฒน์มากที่มาร่วมเป็น In Your Voice กับรายการ In Her View แล้วก็ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆได้เยอะเลยทีเดียวขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วไปพบกับเสียงของคุณผู้ชมในช่วง In Your View ค่ะ Her View ค่ะ ก่อนที่จะไปอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ติด #In Her View เรามาดูความคิดเห็นของแฟนเพจ BBC ไทยนะคะ ต่อข่าวนี้ คุณเล็กค่ะ ใช่ครับ โขนและเครื่องแต่งกายโขนในแบบฉบับของไทย ควรจดทะเบียนมันเป็นการจดทะเบียนเฉพาะในรูปแบบที่ไทยมี ผมสงสัยว่าที่กัมพูชาร้อนตัว เพราะการแสดงของกัมพูชาคงเหมือนโขนของไทยมากๆคุณธนากรคำราชาศัพท์ยังไปเอาของเขามาใช้เลย แค่นี้จิบจิบคุณเหน่งค่ะ กัมพูชาเขารับจากอินเดียแล้วประยุกต์ เกิดโขนขึ้นในโลก ส่วนเราก็รับจากกัมพูชาอีกที แต่เรานี่แหละจะไปจดทะเบียนว่าเป็นของเราไงล่ะ ว่าแล้วไปทวงคืนแผ่นดินเขาพระวิหารกันเถอะ วิธีแก้คือเรานั่นแหละต้องยอมรับความจริงชำระประวัติศาสตร์ ไม่งั้นเราจะทะเลาะกับชาติอาเซียนไปหมด เราบิดเบือนความจริงหลายอย่างและปกปิดไม่ให้มีการเรียนรู้ ตอนนี้ยุคหมู่บ้านโลกมาถึงแล้ว หลอกตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ คุณประสิทธิ์บุญเต็มใกล้เลือกตั้งบ้านเขามั้ง เห็นใกล้เลือกตั้งทีไรกระแสชาตินิยมมาทันที คงพอๆกับที่ทะเลาะกันเรื่องเขานั่นแหละ ทีนี้มาดูความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ติด #In Her View บ้างค่ะ คุณปิยรัตน์โขนเป็นของใครมาก่อนยากพิสูจน์แต่เวลานี้เราดูโขนสดทุกวัน พระรักพระรามไม่มี มีแต่ยักษ์เบื่อมากเลย ส่วนคุณสบายบอกว่าเห็นพระนางยิ่งลักษณ์ชมตลาดสบายพริ้วอยู่นู่นแน่ท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะ คุณโดดี้โดดอย โขนคือวัฒนธรรมร่วมในอุษาคเนย์ไม่มีชาติใดเป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือไทย คุณพิมพ์ใจ ถ้าเราไปลอกเลียนเขามาก็คืนไปเถอะ มันไม่สำคัญเท่าปากท้องประชาชนหรอกนะ แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นของเราก็ค้านกันไป คุณบุญมานิตขึ้นของใครของมันครับ มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง จะไปทะเลาะกันทำไม คุณ NY ค่ะ คิดว่ารากเหง้าของโขนน่าจะมาจากอินเดียมากกว่า ก่อนจะทำอะไรควรตรวจสอบความจริงก่อนว่าเป็นความเป็นมาเป็นไปให้แน่ใจก่อน อย่ากลายเป็นเรื่องบาดหมางกับเพื่อนบ้านจะดีกว่า คุณพิตวันค่ะ เคยไปชมโขนนานาชาติหลายครั้ง แต่ละประเทศที่นำมาแสดงล้วนแต่งดงามเป็นอัตลักษณ์แขกชอบคำว่าโขนนานาชาติ ถ้ามีการแสดงโขนนานาชาติ ก็แปลว่าทุกชาติก็มีโขนเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วเราก็ควรจะเห็นมันเป็นมรดกโลกจริงๆ ก่อนจากกันนะคะ ก็ข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรม Cozy Living Family Outing ของ Voice TV ค่ะ ซึ่งจะมีในวันที่ 18-19 มิถุนายนนี้นะคะ ก็แฟนรายการจะไปนะคะ ไปกันที่ไหนทำกิจกรรมกันที่โรงแรมเทมส์วัลลี่เขาใหญ่ค่ะ ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม Cozy Living Family Outing นะคะ ไปติดตามรายละเอียดกันที่ Facebook ของรายการ Cozy Living ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 มิถุนายน วันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ